สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน มื้อนี้สิมาต้มมาม่าเนาะค่ะ ยามเที่ยงๆ หิวข้าว อยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ เป็นหวัด บ่แม่นโคโรนาค่ะ ตรวจแล้ว ก่อนอื่นข้อยก็สิมาหั่นตะไคร้ก่อนเนาะค่ะ ชีวิตมาดามก็กินอยู่ค่ะ ชีวิตมาดามมาม่าปลากระป๋องนี่ก็กินมาตั้งแต่ทุกข์จนเป็นมาดามเนาะค่ะ ข้อยก็สิมาหั่นตะไคร้หน่อยหนึ่ง เป็นเมนูคู่ทุกข์คู่ยาก กินมาตั้งแต่ทุกข์ เป็นมาดามก็กินคือเก่าค่ะ อย่าไปเรื่องมาก เราเคยกินเนาะค่ะ ใบมะกรูดข้อยก็มีอยู่ ข้อยสิใส่หมากพริกไปนำค่ะ เพื่อความเผ็ด ความเผ็ดร้อนนะคะ นี่ค่ะ หั่น ใส่หมากพริกไปนำเพื่อความเผ็ดร้อน สาบสา มีมะเขือเทศนำ หั่นมะเขือเทศนำ ต้มยำมาม่าปลากระป๋องเนาะค่ะ มีหยังก็ใส่ใส่ไปเนาะค่ะ นี่ผักก็สิใส่คะน้าไปนำ คิดอยากจั่งซี้เนาะค่ะ คิดอยากจั่งใดก็กินไป กินไปค่ะ กินได้เบิดละค่ะ สมัยแต่กี้กินกับข้าว ต้มมาม่ากินกับข้าว เป็นมาดามก็สิกินแต่มาม่ากับปลากระป๋อง อัปเกรด <laughs> ข้อยก็สิใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ เครื่องข้อย ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ สดฮ้อนๆ มันคิดอยากแนวนี้เนาะค่ะ ชีวิตมาดาม ใส่รสดีค่ะ โอ้ย บ่ใส่ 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 ข้อยมีเครื่องปรุงมาม่าอยู่ ซิมก่อน ลืม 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 เครื่องปรุงมาม่า
It's a hard thing to know that your soul will stay hollow.
ขออนุญาตเอาถังขยะค่ะ
Even if I know that nothing lasts forever, it's not easy to let go.
ใส่เครื่องปรุงมาม่า ว้าย
Can he love me again?
ค่ะพอเดือดแล้วข้อยก็สิใส่นี่เนาะค่ะ มีอันลูกชิ้นปลาในตู้เย็นเนาะค่ะ
Be the same.
สิใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ
All I do is see things
ให้มันเดือดอีก นิดนึงเนาะค่ะ
slipping through my fingers when he turns and walks away.
ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปค่ะ
Yes, there he goes.
ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ชิมมันก่อนค่ะ
There he goes.
ชิมก่อนปรุงเพิ่มเนาะค่ะ เนี่ยคือแซ่บ
All the things I wanna say.
มันปรุงเพิ่มแซ่บค่ะ โอ้ยสมอยากอีกแล้วค่ะ
Maybe he'll listen someday.
สมอยากอีกแล้วเด้ อ
I know it is not enough to say I'm sorry.
เดือดแล้วก็สิใส่
Didn't beg him
ผักลงไปค่ะ
to stay. So there he goes.
เดี๋ยวจะสิเฮ็ดเนาะค่ะ ใส่ผัก
There he goes.
บรอกโคลีลงไป สิเทกระป๋องปลากระป๋องใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ
There he goes. There he goes. There he goes. I know I did him wrong. Something is broken inside me. I got what I gave.
เป็นตาแซ่บ แท้น้อบาดนี้
I am worthy
เป็นตาสดคัก
to feel this way. But I want him to know
แซ่บ รอเดือดนิดนึงค่ะ
that nothing I did was to hurt him. And I'm sorry I gave him this burden.
ซิมอีกซิมอีก
There he goes.
มันคิดอยากแนวนี้เนาะค่ะ
There he goes.
ค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เสิร์ฟเลยค่ะบาดนี้
Yes, there he goes.
ต้มมาม่าใส่ปลากระป๋อง ต้มยำมาม่าปลากระป๋องนั่นเองเนาะค่ะ
There he goes.
เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เป็นตาแซ่บบ่บาดนี้มาค่ะมา
There he goes.
มันคิดอยากแนวนี้เนาะค่ะ